ทำอะไรกันครับ
วันนี้จะไปทอดแห่ครับวันนี้
ทอดแห
ครับผม
ทอดที่ไหนกันครับเนี่ย
ครับ พ่อที่ เขื่อนเพชรครับ
อ๋อเขื่อนเพชร
ครับผม ดูปลามากมายครับตรงนั้น
น้ำไม่ลึกนะครับ
ไม่ลึกไม่ลึกครับไม่ลึก
เดี๋ยวตาม พี่ๆไปดู
ครับตามมาเลยครับ
ทอด เดี๋ยวเราไปตามไปดูพี่เขาทอดแหกันนะครับ
ไปครับ
มีเซอร์ไพรส์ครับวันนี้เซอร์ไพรส์
โอ้ย นี่ครับมีการเติมพลังด้วยนะครับนี่นี่
กล้วยไหมครับกล้วย
กล้วย กล้วยอะไรครับนะโชยด้วย
กล้วยหอมกล้วยหอม
กล้วยหอม อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
เอาพี่ตาของตา
นี่ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วครับตอนนี้
นี่มาครับ
ถึงหมายแล้วครับกำลังเตรียมตัว
นี่ครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับ เป็นคลองส่งน้ำ เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูครับเดี๋ยวดูพี่ๆเขาเตรียมแห่ก่อน อ่านี่ นี่ครับ อ๋อนี่คลองนี้น้ำยังเต็มอยู่ครับ คลองนี้น้ำยังเต็มอยู่ทอดไม่ได้ครับลึก นะครับ นี่เราทอดคลองนี้ อืม ทอดคลองนี้ คลองนี้ก็ยาวประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ออกทะเล ทะเลเพชรบุรีนะครับ นี่นี่พี่พี่ครับครับครับ โอ้ งมไหมครับเนี่ยงมไหม
งมครับงม
อ่างมอ่างมเดี๋ยวเราตามลงไปดูครับ
นี่เดี๋ยวจะดำยิงตรงขอนไม้นะครับ
โอ้โห น้ำคนเก่าโอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ
เย็น
ล้มแล้ว
อ่าเดี๋ยวดูนะครับ เปิดแรกจะได้กี่ตัวเพื่อนๆ พื้นข้างล่างคลองนี่เป็นปูนนะครับ ไม่ใช่ดินเป็นปูน โอ้มีตัวมีตัวมีตัว โอ้โห มีตัวครับเพื่อนๆ
ไอ้กระทิงกระทิง
โอ้มีกระทิงด้วยครับมีปลากระทิงด้วย
กระทิงได้ ไม่ได้เอาตะคัดมาเนาะ กดยังไงวะเนี่ย
อ๋อนี่เออ
รอดอยู่แล้ว
รอดเอาใส่กระเป๋า
อ่ะมานี่ใส่นี่
เออเนี่ย
อืม เอาละโอเคปากแรกได้กี่ตัวครับห้าหกตัวห้าตัว
ห้าครับ
ครับ อ่าอันนี้ทอดคู่อันนี้ เดี๋ยวเราดูนะอันนี้จะได้กี่ตัว
โดนแล้วครับติดแล้วครับติดแล้ว
ครับเห็นไหมเพื่อนข่าวเลย
เจอหินเหรอ งมงมงม
อ๋ออันนี้ต้องงมนะอันนี้ต้องงม
งมงม ติดหิน
งมงมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
อ่านี่งมโอ้ยังมีตัวอยู่เนี่ยกระสูบแล้วครับเนี่ย
สู้ครับ นู่นนู่นนู่นตัว
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
อ่า แล้วจะรอดแล้วนะ
จะหลุดแล้ว
ต้องตามวิธี
โอ้อันนี้ก็เป็นอุปสรรคนะครับมีกิ่งไม้มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีอุปสรรคเล็กน้อยครับผม
หมายธรรมชาติ อ่านี่กระสูบกระสูบ
แต่ก็มันนี่ครับ
นี่ครับ ปลาธรรมชาตินะครับ คลองส่งน้ำสายส่องนะครับเขื่อนเพชร ท่ายางเพชรบุรีครับ ครับฤดูฤดูนี้ก็
ถ้าอยาก ถ้าอยากทอดแหมาได้เลยนะครับ
เขาจะปิดเขาจะปิดน้ำนะครับเพราะว่าเป็นฤดูแล้งเป็นฤดูหนาวเขาปิดน้ำเพื่อ สงวนน้ำไม่ใช้ทั้งปีนะครับ อ่านี่ก็พี่ๆเขาก็กำลังจะเอา แห่ขึ้น <coughs> แล้วเดี๋ยวก็ไปดูอีกทอดไว้อีกปากใช่ไหมครับยังยังไม่ได้กู้เนาะ
ทอดไว้อีกปากครับ ใช่ครับ
ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นครับตรงไฟไฟนะครับหลังพี่เสื้อขาวนะครับมีแห่อยู่อีกอันหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ น่าจะไม่มีตัวแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกอีกแห่งครับ
นี่ครับนี่
โอ้ สวยครับ กระสูบนะครับกระสูบใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดูครับ
อืม
ใช่ปะ
อันนี้อะไรอะไรครับ
อ๋อไอ้อึ่งเนี่ยเหรอ
เฮ้ยปลาปลากระเป้าด้วย โอ้โหโอ้ยมีตัวใหญ่โอ้ย
ตัวใหญ่เฮ้ย
ไอ้ดุกไอ้ดุกตัวใหญ่เอ้ยปรากฏครับปรากฏ
ดุ อืม
โอ้ ตัวสวยครับ
เฮ้ยพี่ไหมจับไป ฝีมือล้วนๆเขาบอก
ต้องหักแง่งไหม
นี่เราหักเงี้ยงกันก่อนครับเพื่อ
เพื่อความปลอดภัย
ความปลอดภัยกับคนถือแล้วเดี๋ยวทิ่มขา
เออทอดแหเหมาะเลย
สวิงล้อ อ๋อเดี๋ยวโชว์ตัวครับโชว์ตัวครับ
เฮ้ย
อืม
ตัวเท่าแข่งนะฮะ
ถึงนะตัว
ข้างล่างเลย
อืม
ติดๆนะครับ เราฝึกนะครับ เกี่ยวกับหิน อ้าวสองตัว
ตัวผม
สองตัวคู่เลย
งมเลยงมเลย เยอะเยอะ
ทำไรครับเนี่ย
อ๋อหมักปลา ทำปลาแดดเดียวครับผม
เอามาไหนครับปลาแดดเดียว
ปลาที่ไปหา หามาเมื่อวานนะครับ
อ๋อนี่นี่
ใช่ครับที่ไปหามาเมื่อวานทำปลาแดดเดียว
อ๋อ อันนี้ใส่อะไรบ้างครับพี่
ก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับแค่มีเกลือกับชูรสสองอย่างครับผมเกลือเออชูรสเล็กน้อย
เกลือกับชูรส อ๋อ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม
แล้วก็ตากแดดเลย
แล้วก็ตากแดดเดียวแดดเดียวพอ
อ๋อเราทอดใช่ไหมครับ
ถ้าตาก ทอดครับผม
อันนี้ครับนี่สดๆครับ
ครับสด
เออ
ปลาสดๆครับผม เออ แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บครับ สุดยอด